มือนี่มันสิเป็นจังไดก็ตามแต่มัน
พวกเกมรู้สึกท้อแท้ได้ชีวิต
ตาแล้วแบบ
ปฏิมากำค้ำภาพลักษณ์พระเอกข่อยเสียเบิดเลยข่อยสะสมมาตั้งแต่ยี่สิบปี
มาพ่อเปิดรูปนั้นไหมจมูกเรานี่กูเกินนะ
เปิดรูปนั้นไหม
นี่แหละเอาไป
เอาไปแล้วยัง
ทำมาหากิน
อุ้ยโอเคโอเค
ซอยกันทำมาหากินลูกพี่เอาเอาให้เหมือนที่สุดเลยนะตอนนี้สีขาวเราได้แล้วเอาพี่น้องเอา
สุดใส่เดียบัน
เอาเอาใช้ชุดร้อนๆแล้วพอ
ว่าอยากจะเป็นอะไร
บ่มีสีดำสีดำตัวนี้บ่พอ
เอาเอาแบบบ่ลูกมัน
ของตัวเองนั่นไม่ได้กับตา
ไอเสีย
อย่างนี้เลย
ซอยเสียรถ
แล้วยังก็ได้ว่าเป็นสีดำ
นี่นี่บ่
ซอยเสียซอยเสียเท่านั้น
เบอร์เดนหาใส่สีขาวได้ปะเอาแบบล่องผืน
แป้งขาว
ตัวย่างลบ
ขาวแบบโอกโลก
แป้งขาวโตเด
เจ้าสิเปลี่ยนไม่ติดแล้วนี่มันใส่ไปแล้วล่ะลูกพี่มันใส่ไปแล้วอะไรมามันได้มาหอนนี่แล้วเอา
ใส่ไปแล้ว
เลย
นี่
มันมีแต่คอนซีลเลอร์
เอาค่ะพี่น้อง
เร็วเท่
มันต้องเป็นสีขาวๆเนาะ
อะไรสีขาวคืออะไร
จะไปทาตรง
ไม่จะแต่งหน้าแล้วก็ขึ้นหน้า จะแต่งหน้าจะอะไรจะแนมหาอย่าง
สีดำปะจ้า
บัวจ้า
ซอยเสียรถบ่ลูก
เอายังก็ได้อยู่สีดำ
เดี๋ยว
อะไรเนอร์ไหม
อ๋อ
สีดำบอก
ก็บอกแล้ว
ทาที่ทา
เห็นไปก่อน
ตาสีด
หนูจะเอาสีดำใช่ไหม
บอกตาคนลูกบอกบอก
อุ้ยพี่ดาวเขียนคิวพี่บอก
ผู้หญิง
อุ้ยนี่นี่เอาสีนี่คือจังไงเขียนท่าบางหันก็ได้อยู่เด้
ำบ่ได้มันต้องสีดำ
มันต้องสีดำเดียวเออ
เอามือเลยมือเลยมือเลย
สู่เขาด้วยคุณผี
มือเลย
เสียเสียใจน้ำเด้อลูกพี่
เยี่ยนี่ก็มึงก็ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจจังได๋ข่อยก็ผ่านจุดนี้มาหมด
เอาก็บ่ดีใจจ้าวินแต่งหน้าให้ด้วยนะโอ้
มันเป็นตาดีใจแท้ตี
เอาเอานี่มาเหนืออันนี้มาเหนือ
มากันขึ้นน้ำ
แล้วพ่อมันคือหมาบักดังแท้พี่พ่อเดี๋ยวก็เห็นหมาตัวนั้นขาวๆบ่
ขอบตาดำๆหนูบ่
เออกีเว็บลอยจังไหนจังสตาร์รถอีแตนมาน้ำคุณนั่น
แบ๊ะ
เป็นลงยาก
ต้องไปหัวใช้สงกรานต์ปีหน้า
น่าทั้งคุณ
ถ้าคุณกระสอบค่ะ
สอบรับเดือนเลย
บ่หัวจังได
แต่เน็ตดอก
นั่นแหละเอามาแม่กระดาษเปียกแบมที่เขาซื้อไว้น้ำกันน่ะนะ
ไปแก่ได้ไหม
น้ำไม่น้ำไม่หน่อยน้ำไม่หน่อยตกใจมาก
เธอเป็นไผไผเป็นเธอในกระจกหน่อย
นี่มันคืออย่าง
มีเบิดหรอครับ
มันคืออัน
แม่สวัสดีค่ะ
นั่นยังของมีบรีอีหยัง
โอ้ยอุตส่าห์ไปมาทำ
เออกับมีเบอร์รี่มากินแน่
ว้า
น้ำหวาน
ว้าไปเอาแก้วมา
แม่ยอดบ่ให้ผู้หลาย กินน้
ให้กินด้วยใจแม่ จะเป็นปากไม่หรอเดี๋ยวมา
ำอยากก็ไม่ได้กินอ่ะ
มันที่มีความสุข
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขี่ฟองอีหลีเนี่ย
แบมแบมไปเปิดท้ายรถเข้า
คนเมียบอกคนเมียบอก
เอาเอา
เอ้าลิ้นปิงเข้ามากลับเมืองกินไปแล้ว
อย่างน้ำสูตรที่ใส่ดิ
พี่น้อง
อยากได้ชุดรอๆยังมาใส่ชุดรอ
ไอ้สูตรเจ้านั่นเด้ลูกพี่
พี่น้องปูซาดไว้ด้วยค่ะพี่น้องคะ
สูตร
เย็นเราเขาสิโลกไหลเด้เขาสิมันสิบ่เสื้อไผ่
ดอกไม้สีแดงโอเคบอโอเค
โอ้ยมื่นตาได้
เอ้าสีดำไปไหนปักชังค่ะพี่น้องไปปูซาดปู
ขอบคุณครับ
ปูซาดปูเชียไว้เด้อค่ะเด้อ
โจทย์ยากแต่เนาะกูสิแต่งเป็นเนาะ
ว่างไว้ใส่กันได้ดอก
พี่น้องไปปูซาดปูเชียไว้ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องแต่งหน้า
สวัสดีครับพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดให้ข่อยโจทย์ยากใช่
ๆอันเช่นฮะ
เอาสีขาวบ้องหญิงอะไรเนอสีขาวไหม
ค่ะพี่น้องปูซาดค่ะปูซาดค่ะปูซาดเลยนะคะเด้อปูซาดตามใจชอบ
โอ้ย
ปูซาดผู้ใดขายปลาหมึกแข็งขายแบบผู้ใดขายปลาหมึกแข็งขายปลาม่วงกะ
ซื้อไว้ยังบู
อ่าตะกร้าละสองร้อย
คาทีบ่
ขาทีผู้ใดขายบักแข็งโอ้ย
บ่บักหยังก่อบักแหงอย่างเนาะบักแหง
ขายปลาหมึกแข็งขาย
บ่รอดบ่รอดข่อยบ่รอดดอกแต่ว่าข่อยสิแต่งก่อนก่อน
แป้งจำว่าเดิมสิเหมือนเรา
ตะกร้าละสองร้อยเด้อค่ะเด้อผู้ใด
แต่ว่าข่อยเป็น
หิวบักม่วงบักหยังขายกัน
ตาโจทย์ โจทย์ยากเขาเจ้าเฮ็ดไว้สุมาตรฐานเขาสูงแฮง
พี่น้องคิดว่าโอราโนฮอตใช่หรอคะ
คือเรียกจัง
พี่แป้ง
โอราโน
ข่อยเห็นหน้า
อันนี้แป้งขาวแป้งขาวชมพู่หั่นน่ะ
แมน
เจ้าต้องใส่แป้งอันนี้ก่อนนี่นี่นี่เอาอันนี้
มื้อนี้เฮาเฮาบ่เฮาบ่เน้นเป็นขั้นตอนเด้ ปกติเฮาเฮาต้องเฮาต้องแต่งเป็นขั้นตอนแต่มื้อนี้เฮาแต่งกันเลย
แล้วแต่เจ้าดอกชนะ
สิเป็นสิเป็นเต๋อหรือสิเป็นเต๋อ
เตรียมพร้อมด้วยค่ะเตรียมพร้อมรับ
เป็นตือ
รู้เรื่องว่าขวดมันมีมา
ทุกคนกับเขาของน้ำเขาของในไป
ตาแล้วบ่มันมาไปดอกคุณมันไป
ผู้ใดขายก๋วยเตี๋ยวกะเม็ดละเม็ดละ
แล้วสิร้องปืนผ่าเด้อ
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวด้วยค่ะเตรียมตัวพอกันปูชาร์จค่ะปูชาร์จเด้อปูชาร์จเด้อเรียกอะไรปูชาร์จค่ะสีได้ลงกันค่ะเพราะว่ามันสิบ่
โอเคครับ
แต่ว่าข่อยข่อยถึง
บ๊ายบายค่ะ
โอเคครับ
มันกลมบ่อุ๋งอิงมันกลมบ่
ไอ้ฮอตไอ้ฮอตไอ้
มันเปิดยังไงแบม
แนมหนาโอเคครับแนมหนากันแนมหนากันแนมหนากัน
แป้ง
เขาทำนี่แหละ
โอลาโน
แป้งเอาแป้ง
กินไรแล้วมัน
มันเมาบ่แม่
น้ำครับเนาะ
ที่ข้างไม่เปิด
ไม่ได้หรอก
มันอย่างเจ้าหน่อยหนามัน
มันขวดบ่ได้เลย
ปากน้ำปากน้ำ
ปากปาก
ปากก็เจ้าน้ำอ่ะ
ที่ข้างไม่เปิดล่างน่ะ
มันอยู่แปลงมันบ่มีเลยดินี่
เอาลองผื่นมาขอเนี่ย
มันบ่มีให้โคเล
แม่อันพวกเอาอยู่หน้าพ่อนี่แหละ
ไม่มีหัวหรอก
เอาอันถวดขวดอุ้งอิงก็ไปต่วยมาหันนี่
มันไปหาไปไหนวะโอเคป่ะ
ปกติโอเคแต่แกเห็นพ่อนั่งแล้วลูกโอเคพ่อแม่พ่อถอดบอกบอกลูกพ่อถอดยังหมดแล้ว ยังหมดพ่อ
มันมันมันขาดปากเลยเนาะ
เข็มกมลชัย
ใช่ละแนวทางมัน
ก็จะว่าลิ้นปิงคือกลับต้องกินไปแล้ว
นี่นี่ อันนี้เห็นบ่แนวลองเกิน
แมนค่ะ
น้องว่าแม่จีบอกให้เขา ข้างความพนะว่า ว่าสิบอกให้กันเศร้าแม่ข้างข้างข้างอยู่แม่กระได ว่ามันบอกให้เศร้าแม่
มาซอยกันได้เยอะดิ
กองเชียร์บ่
เอาน้ำดำน้ำดำ
ดำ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 
เขาพร้อมลูกเขาพร้อม
ที่แรกว่ามันบอกให้เศร้าที่ข้างข้าง ว่ามันไฟอัน
ไฟยุ่งยุ่งเลย
โอ้ยยังเป็นบ่ได้เป็นยังล่ะสู
อาจารย์เมื่อกี้แล้วลองแล้วลองเสียงเรา
พอแปมลงไล่เหรอเจ๊
แป๊บบ่ได้บ่ได้มาโดน บ่ได้พอมูโดน แม่
โอ้โหตายแม่ทองว่าจะเป็นอย่างที่เป็นเหมือนมือ
คุณแม่ค่ะ
มันก็ว่าอยู่มันมืดลูกก็เติมบ้า
เอาเอา ข้างข้าง
ไม่หน่อยเปิด
เอา
ไม่หน่อยเปิดได้ไหม
มันเปิดแล้วข้างก็เก่าอีกมัน
อย่ามาเอาลิปสติกสีแดง
หลอกกันก่อนต้องหลอกกันก่อน
น่าจะเป็นดังสีแดงน่าจะเป็นโจ๊กเกอร์เนาะ อะไรเป็นโจ๊กหมู หมูปลาเปล่าเลย
มันจะตำดังได้ละ
นี่ยังลูกบัน นี่ยังบัน
ปรึกษากันก่อนปรึกษา บ่ปรึกษาบ่บอกว่าว่าเป็นอย่าง
เขาแต่งหน้าตัวตัวเอง
เออ
โอ้ยกันหน้าหน้ากระเพาะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เด็กหญิงสาวกำลังแต่งหน้าในโทน
ถวายดี
เออ เป็นอะไรนะคะ เป็นอะไรนะคะ
พี่มิวมีสีลายดังบ่
เจ้าที่สิจำหน้าก็ได้
ค่ะเจ้าที่ที่จื้อหนาไม่ได้
อันอันจมูกนี่แบบว่าพานให้อะ
เมนค่ะ
แค่ยัง
ขี้นี้ยากดีค่ะ เมนค่ะ
ปาดอันใต้ขอบตานี่เป็นตาตาแลบลิ้นบอกเนี่ย
ตาแล้วลิ้น
ตาแลบลิ้น
จะเมนอันบันนอกเนาะ
เอาเตีย
บริอายกับพวกว่า
สมมุติน้ำต่ำทองเรือง
พี่มิวมีสีลายดังปะคะ
เดี๋ยวคุณจิล่ำบอกว่าบุรีล่ำมาดี
เขาหามหัวเด้อเจ้า
ผู้ใดอุ้ยจับได้ผู้ใดหัวผู้นั้นแพ้ โดนโดนแน่ ยกไล่ผู้นั้นถือต้องถึงลงโทษ
อันนี้เล่นจริงจังเด้อเพิ่นไปหัวเด้อเหมือนเลี้ยง
นี่กะหามหัวเด้
หามหัวหลอกกันรับเรื่องอย่างสมุน
แม่เอาต้องติดคน
เจ้าสิได้อยู่เรื่องใดก่อนอันดับแรก
หาเรื่องร่วมกันพ่อ หาเรื่องร่วมกัน
นี่กูซื้อว่าหยังเนาะเกิดมากินข้าวซื่อ
เปิด
เขาเขาเอิญมากินเขาซื่อๆติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนรอเสือ
แต่งดาวนอนเสือ
โจทย์
เออวันนี้มาในสไตล์อะไรคะ
เป่าซื้อเด้อพี่น่ะโจทย์เนี่ยก็มูเลยเขาเจ้าเฮ็ดไปสูงแห้ง พี่สิแต่งไปยังไงอ่ะ มาอีกมานี่เอานี่เลยมา
นี่นี่มึงมึงมือไอ
เออ
เดี๋ยวสิไปนั่งหันเดี๋ยวสิไปนั่งหัน
เดี๋ยว
เจ็ดสิบห้าบาท
มันเป็น